สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้ลองมาสวมท่อ PE สายส่งน้ำ PE สีดำนะคะ ขนาด 8 นิ้ว ปั๊มอนาคอนด้า 8 นิ้วนะคะใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะพอดิบพอดีเลยนะคะ ไม่ล้นไม่เกินเนี่ยค่ะ ใส่ให้ดูจริง ๆ จังๆนะคะ ตัวนี้รับแรงดันได้สูงสามารถส่ง น้ำได้ระยะ 100 เมตร เต็มม้วนนะคะ ท่อ วินเซล 8 นิ้ว ไม่มีรอยต่อทอเต็มผืนนะคะ หลับอยู่ที่ห้างนาจนตื่น ก็ไม่มีรั่ว สนใจติดต่อสินค้าได้นะคะ 8 นิ้วนี่ค่อนข้างจะหายาก 8 นิ้ว 10 นิ้วเจ๊มีขายนะคะ เนี่ยค่ะ ID Line ทัก เฉพาะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ไม่ต้องโทรมานะคะเผื่อ ขับรถเจ้โหดไม่ได้ยิง จริง ๆ แล้วขับรถพาลูกไปเรียนพิเศษนะคะ ถ้าสนใจสินค้าก็ทักไลน์สอบถามมาได้ ถ้าว่างเจ๊จะอ่านและตอบนะคะ เฉพาะวันหยุด แต่ถ้าวันธรรมดาทำงาน ในเวลาราชการค่ะ สนใจก็ทักไลน์นะคะ มี2ไลน์ ID ไลน์ตามนี้ค่ะ สนใจสินค้าสอบถามได้ก่อนที่จะซื้อ ยินดีค่ะ